สื่อผู้ดีรายงานค่ะว่าคริสตัลพาเลซต้องการ เอ็น ดิ ไอ เป็นเป้าหมายลำดับแรกในแนวรุกที่จะเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ค่ะ โดยตัวรุกชาวเซเนกัลมีโอกาสจะอำลาโอลิมปิกมาร์กเชยเพราะที่นั่นไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ค่ะ ซึ่งรายงานข่าวยังระบุด้วยค่ะว่า เอ็น ดิ ไอ วัย ยี่สิบสาม ปี ตกเป็นเป้าหมายของหลายสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกค่ะ มีหลายทีมดังจะซื้อตัวตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้ว แต่ยังไม่มีการย้ายทีมเกิดขึ้นค่ะ และคริสตัลพาเลซก็กลายเป็นหนึ่งในสโมสรที่พร้อมจ่ายเงินในระดับ สิบห้า ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัว เอ็น ดิ ไอ มาเสริมกำลังในแนวรุกเพื่อใช้งานฤดูกาลหน้าปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ซึ่งมีสองแข้งตัวหลักของทีมที่มีอนาคตไม่แน่นอนคือไมเคิล โอลิเซ่กับเอเบเรชี เอเซ่ที่โดนหลายสโมสรใหญ่ตามดึงตัวอย่างหนักมาโดยตลอดค่ะ ก็ต้องมาตามดูกันค่ะว่าคริสตัลพาเลซจะรั้งสองแข้งตัวหลักให้อยู่กับทีมต่อไปได้หรือไม่ค่ะ โดยเฉพาะโอลิเซ่ที่มีทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และเชลซีที่พร้อมจะจ่ายถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากที่ทีมจะปฏิเสธข้อเสนอค่ะ และต้องมาตามลุ้นกันว่าพาเลซจะได้ เอ็น ดิ ไอ มาเพิ่มความคมในแดนหน้าให้มีประสิทธิภาพกว่าเดิมหรือไม่ เพื่อทดแทนนักเตะที่เสียไปค่ะ